กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะผม วันนี้ก็มาพบกับ Johnny X ครับผม วันนี้ครับผมทุกคนดู คือแบบโอ้โห ตัวร้อนมาเลยนะ แบบว่าอากาศมันก็ร้อนนะนะ ผมก็เลยแบบว่า เอาชุดนี้มาก่อน คือแบบอากาศไป เอง ขุดเหมือง เอง
เอา
เองไปขุดต้นไม้ก่อน เราต้องทำที่ขุดเหมือง แกะสีรุ้งเรา เอ็งอยู่ไหนอะ
ยังอยู่ กำลังลง
โอ้โห ทำไมไม่ได้เล่นมานานเนี่ยลงไม่ค่อยจะได้ หรืออายุเยอะแล้วเราลงไม่ค่อยได้เนี่ยฮะ ไป
เอ้ยต้นไม้โตแล้วดีหว่าที่ปลูกไว้อะ
อันนี้ บอกแล้วเราก็ขุดเลย มาช่วยกันขุดก่อน
ไม้ที่
เราต้องทำเป็นเหมืองมาเอง
ฮะ
แล้วเราจะขุดแบบเป็นก้างปลา
พูดยังไงวะพูดให้ดูหน่อย
ก็ขุดแบบเป็นก้างปลาไง เอาต้นไม้อะ ช่วยกันขุดต้นไม้ก่อน วันนี้เราจะมาขุดเหมืองกัน แบบจริงจังนะเอง ต้องหาแร่เพชรได้เจอ
อืม อืม
หาแร่เพชรได้เจอเด้อ เฮ้ย
อ๋อ
เอ้า อะไรอะ
อะไรอะ
ขุดอยู่ดีๆเขาจะตายเฉยเลย
เอา
อะไรครับ งงเลยอะอยู่ดีๆ เอ้า เหมือนจะโดนระเบิดว่ะเอง
โดนระเบิดตรงไหนอ่ะ
ไอตัวสีเขียวๆเปล่า
มันมีมาตรงไหนอะไม่มีมาเลย
เอ็งไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นอ่ะ
ผมเมื่อกี้นี้เขาจะตายเฉยเลยอะ งงเลย เอ้า อยู่ดีๆ ตาเลือดเลยยุบไปเลยครึ่งเลยอะ เอ็งมาดูตีเนี่ย ดินถล่นเลยเนี่ย อยู่ดีๆ สงสัยเขาว่าไอ้ตัวเขียวมันมาสะกิดหลังเขาอะดิ เอาเลยไม่พังต้นไม้ทำไมอะ
เอาไปปลูกใกล้ๆดิเออ
ปลูกไกลๆก็ปลูกไกลๆบ้านเราตี้ อืมขยับมาหน่อยเดียวเนี่ยนะ <laughs> ตาย ประเทศไทยเป็นอะไรกันหมด มา เอ็ง เอ็งรู้จักแร่ถ่านแล้วใช่ปะสีดำๆอ่ะ
รู้แล้ว
ไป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  ไปบนภูเขาก่อน วันนี้เราต้องขึ้นเขากันอีกแล้ว ปิดประตู ไป น่ะ เห็นบ้านแร่ถ่านสีดำๆตรงนั้นน่ะ เองอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่แถวๆนี้แหละ
ไปแถวไหนอะ
อยู่ตรงรถ
ไม่เป็นไร ช่วยกันหาก่อน โอ้แกะตรงนี้เต็มไปหมดเลยว่ะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเรามาหาแกะใส่กันเถอะ เอาให้มันเต็มตู้ไปดิ โอเค เจอละ อ่า
อ่ะ
โอเค ไป มา เมื่อกี้นี้เราหลุด เองได้อะไรมา เอง เองเอามาดูดิ ที่เราหลุดไป เองได้อะไรมามั่ง เช็คของก่อน
ได้
ได้มาเยอะไหมถ่านอ่ะ
สิบเก้าอัน
เออ เองไปเอาถ่านมาอีกกันน่ะ เดี๋ยวเขาจะขุดต้นไม้ แบ่งภารกิจกันไป เองเอาถ่านก็ขุดต้นไม้ปะ
อืม
เออ ไออันนั้น อันเก่าเองลบทิ้งไปยัง
อันไหนอะ
อันเก่าอ่ะ อันเก่าเลยอ่ะ
ลบไปแล้วอะ
เออ ลบทิ้งให้หมดนะ อย่าอย่าเก็บเอาไว้เดี๋ยวมันจะเต็ม
จ้า เหลืออันนี้อันเดียว
โอเค นี่ไง เพื่อน love เพื่อนรัก เพื่อน love เพื่อนรัก มาดิครับ มาดิครับ ไอตัวเขียว การสู้กัน อ้าวจะแตก จะแตก จะแตกอ่ะ จะแตกเหรอ แตกเหรอ มาดิ นี่ ฉันรู้จะมองว่าใครเป็นใคร เองดูนะ เองดูนะ โอ้ ตัวแตกเลย เสียเวลาไปสักหนึ่งนาทีสองนาที เองไปเอาถ่าน เองไปเอาถ่านนะ เดี๋ยวเรากลับมาประมาณสักยี่สิบถ่าน มันก็โอเคแล้วมั้ง
เออ
เดี๋ยวเขาทำไม้รอ อุ้ยเอง เอง
อะ
เขาเจออะไรดีๆด้วย
อะไรอะ
แต่มันต้องมีคำว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คนต้องขอลองอ่ะ
อืม
เองมานี่ดิ เอง
อะ
เอาถ่านมายัง
ยังไม่ถึงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้แล้วถ่านอ่ะ โอ้โหเอง
โอเค
โคตรสูงเลยว่ะ
อุ้ย
เอง
อะ
อยู่ไหน
อยู่เนี่ย
ลงมาลงมา เรามีอะไรดีๆแล้ว การค้นคว้าครั้งแรกเองลงมานี่
ลงแล้วลงแล้ว
เขาเห็นเองแล้ว คราวนี้นี่แหละ โหเราจะเข้าถ้ำกันว่ะเอง คราวนี้สนุกแน่
อ๋อ อืม
เอง
อะ
ทานนะ
เนี่ย
ไหนอะ
อ่ะ
สิบเก้าอันเองเนี่ยนะ
อืมมันไปไม่ถึง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เองได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้แฮะ เองไปเอาผักก่อนเอยเองไปเอาเนื้อก่อน ไม่ต้องเอาไปเยอะเด้อ
โอเค
อย่าแป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้นหนึ่ง
เนี่ยเอาไปเนี่ย
มันขึ้นทางนี้ได้
มีสามชิ้นเนี่ยเอาไปก่อน
อ๋อประตูเปิดไม่ได้เหรอ
เอง
ฮะ
เนี่ยกล่องที่มันอ้าไว้อะเอาไปสามชิ้นก่อน เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากล่องเดียวเขาอะกล่องนี้มันอ้าไว้อะสามชิ้นอะเห็นปะ อุ้ย
โอ๊ย
มาตีอะไรเขาวะ
สามชิ้นเหรอ
เออเอาสามชิ้นไปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค ไป โอ้โหแล้วคุณแกะโอ้คุณแพะ มันกระโดดมาถึงนี่ได้หรอคุณแพะ
เออ
อ๋อคุณแพะลงไปได้แล้วครับ โอ้โห ขนาดเรามัดเชือกไว้ข้างล่างมันกระโดดขึ้นมานี่เลย
มันกระโดดสูงจะตาย
เออเองไป อะไรอ่ะแค่เตรียมตัวจะมืดแล้ววะ โอเค
ไหนไปไหนแล้วล่ะ
มาข้างล่างตีนี่อยู่ข้างล่างตรงนี้นี่มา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  มามามาสิเดินมาสิโอ้โห แค่เดินยังยากลำบากขนาดนั้นเลย เตรียมตัวยัง
ทำแล้ว
ไป
เอ้ยหล่นน้ำ
ไหน โอ้
อ๋อไม่น้ำ
มาตี้เองอย่าช้าดิ ไม่เล่นนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เองชอบทำเป็นเล่นอะอะไรก็เล่นไปหมดเราอะ ช่วงนี้
เอง เองมาสำรวจได้
เอางัวไปก่อน
อันนี้เลยเหรอ
เราใช้งัวไปก่อน อืม ตายปะวะ เอง
โดดลงไป
ใช่ เองระวัง เองค่อยๆมาเนี่ยมันมีอยู่เนี่ย นั่นแหละ เองต้องโดดลงไปให้มันเจอน้ำเด้อ เห็นน้ำปะ
จะได้เหรอ
มันมีน้ำกับลาวา เฮ้ย เองเขารู้ละ
เราจะตายนะ
เขารู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว เราต้องเปลี่ยนฝั่งวะ เราต้องเปลี่ยนฝั่งกระโดด อุ้ย เฮ้ยจะตาย โอเคโอเค เอ็งขึ้นตามเข้ามา เอ็งอยู่ไหน ขึ้นมา โอ้พระเจ้าเอาเอ็งบังเขาว่าเอ็งลงไปดิ ลงไป เอ็งขึ้นมา ขึ้นมาก็ขึ้นมาจริงๆบัง รูขุดมาตรงนี้ ทางนี้ หันมา เดินขึ้นมาดิ อย่าเดินเลยนะเองล่วงนะ มา เออแล้วก็เลี้ยวมา เราต้องเปลี่ยนฝั่งกระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนฝั่งไปที่มันมีน้ำอ่ะ เขาดูจากทรงแล้วให้งัวไปละงัวโดดไปตาย เอ็ง เอ็ง เอ็งอยู่ตรงนั้นแน่เอ็งดูที่ว่าตรงไหนมันมีน้ำอ่ะ เดี๋ยวเขาจะข้ามฝั่งไป เอ็งรออยู่ตรงนั้นแน่เอ็งรอดู เอ็งรอดูต้นทาง เราดูเขาว่าเขาข้ามไปเอ๊ะโดดไปถึงอันนี้หรือเปล่า นี่ไงเขาข้ามมาแล้ว เอ็งเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไหนอะ ตรงไหนที่มันไม่ใช่ลาวา ต้นไหน เอง มองเขา
ฮะ
มองหาเขานี่เขาอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เห็นเขายังเนี่ย
เห็นแล้ว
เออแล้วเองก็มองดูว่าตรงไหนที่เขาฝั่งไหนที่มันกระโดดไปแล้วมันไม่ใช่ลาวา ที่มันไม่ใช่ มีแสงส่องสีส่องแสงอะอันไหน
นี่นี่อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอ
เออแน่
ใช่นะ
เออ
ใช่นะ
ใช่มันเป็นน้ำตก
น้ำตกนะ
อืม
แล้วเองก็โดดตามเข้ามานะ
อืม
ไม่ใช่เองก็
เราก็จะไป
เองก็หันมาหาเขาดิเดี๋ยวเขาทำให้ นี่ นี่เห็นไหม เนี่ย
อืม
โอเค
ไม่แล้วเขาจะข้ามไปยังไง
เองก็เดินอ้อมมาดิ เข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะ
โอเค อืม
รู้ว่าเสี่ยงแต่คนต้องขอลองว่าเจ็บจะจักเล็ก เฮ้ยเองรอดวะรอดรอด เองรอด
โอเค
แต่เองต้อง ว่ายน้ำระวังลาวาหน่อยเด้อ
อืม
โอ้ย โอเค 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 เดี๋ยวเขาทำให้ เฮ้ยเองไม่รอด
อะไรไม่รอดวะ
ตาย
ทำไมอ่ะ
เขาทำทาง ไปให้เองก็ดิ เองมาก่อน
ไปโดนลาวา
เองมาก่อน เองอยู่เองทานเปล่า ได้เปล่า
ได้คือ
คือไปได้ไหม โดดได้ไหม
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะลองไปดูเอง นี่คือการถ่ายทอดสด เองจะโดดยัง
ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง เขาจะไปดูเองถ่ายทอดสด ไปถ่ายทอดสดเอง ตอนเองจะกระโดด โอ้โหเอง ลูกน้องมาตามมาเพียบเลย
อ๋อ
พร้อมที่จะกระโดดหรือยัง เอ้า โดดมาเลย
มันเป็นลาวานั่นเอง
เขาโดดรอดเฉยเลยนะ ไม่รู้เป็นไร เขาไม่ได้โดดเขารอดเขารอดเนี่ย เอ็งเห็นไหม
อ่า เห็นแล้ว
เอ็งโดด เอ็งโดดมาเลยเขาอยู่ข้างล่างเอ็งเห็นชื่อเขาอยู่ใช่ไหม
เห็น
เออนั่นเนี่ยอยู่ดีๆเขา
แต่มันไม่ใช่สีส้มๆนะ
ฮะ
มันเป็นสีส้มๆนะเองที่เองโดดลงไปอ่ะ
เออดิแต่เขารอด หนีซอมบี้หนีอะไรเขารอดเฉยเลย เอาเองละ
เฮ้ย
แปะ
ตายเลย
<laughs> ไหนนึกว่าจะรอด สุดท้ายก็ตาย เอ้า เอ็งโดดมาตรงนี้เหรอ
อืม
ทำไมเขารอดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ็งต้องเดินมาแบบว่างงวัวหรือเปล่า
ไม่รู้อะ เองจะกลับมาบ้านแล้ว
เออเขากลับไปบ้านก่อนก็ได้ว่ะเอา แล้วเราไปนอนกันก่อน
อ่ะฮะ
เอามานอนกันก่อนเอง
ไป
เองมานอนก่อน
อ่ะ
ไป นอนแล้วเนี่ย
อืม
ไป